ฟุตบอลบุนเดสลีกามีลงเตะนัดตกค้างนัดที่ 21 ในกลางสัปดาห์นี้นะครับ โดยจะลงทำการแข่งขันในวันที่ 11 มีนาคม 63 นี้ เราไปดูโปรแกรมกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี โปรแกรมนัดตกค้างนัดที่ 21 ของบุนเดสลีกาจะลงทำการแข่งขันในคืนวันพุธที่ 11 มีนาคมนี้ โดยจะมีลงทำการแข่งขันกัน 1 คู่นะครับ เป็นโบรุสเซีย มึนเช่นกลัดบัคที่จะเปิดโบรุสเซียปาร์คต้อนรับการมาเยือนของโคโลญจน์ โดยคู่นี้จะคิกออฟในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง โดยคู่นี้สามารถรับชมผ่านทางช่อง FOX Sports และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของโปรแกรมบุนเดสลีกาที่จะลงเตะในคืนวันพุธที่ 11 นี้นะครับ เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของคู่นี้ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ